โรงเรียนแม่นสมุนตั้งอยู่บ้านเลขที่172หมู่14ตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์สอนในระดับชั้นอนุบาล2ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3มีนายอนุภาพหอมเนียมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนการขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบจังหวัดสุรินทร์ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดลูกน้ำยุงลายปลอดโรคไข้เลือดออก ด้านนโยบายแผนการดำเนินงานกระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกโรคติดต่อน้ำโดยยุโรงเรียนมีการสื่อสารถ่ายทอดนโยบายและข้อตกลงในชั้นเรียนให้บุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนทราบมีการประชุมหารือชี้แจงนโยบายและทิศทางการดำเนินงานจัดทำคำสั่งการดำเนินงานประกาศโรงเรียนและข้อตกลงในชั้นเรียน มีการจัดตั้งโครงการโรงเรียนปลอดยุงลายปลอดโรคไข้เลือดออกบรรจุลงในแผนปฏิบัติการของโรงเรียนและกำหนดปฏิทินกิจกรรมอย่างชัดเจนมีกิจกรรมการเรียนรู้หรือสอดแทรกองค์ความรู้การจัดการเรียนการสอนสารการเรียนรู้หรือประยุกต์องค์ความรู้ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกโดยใช้การบูรณาการในสารการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาครูผู้สอนจัดทำแผนการสอนใบงาน จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทำอย่างไรเมื่อคนในครอบครัวเป็นไข้เลือดออกและจัดบอดความรู้เกี่ยวกับยุงลายและไข้เลือดออกในชั้นเรียนจัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธงจนนักเรียนสามารถเกิดองค์ความรู้และสามารถถอดบทเรียนและนำไปปฏิบัติได้จริงมีการต่อย,ยอดสร้างนวัตกรรมการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโดยจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนตระหนักรู้เท่าทัน น,นักเรียนสร้างนวัตกรรมพื้นฐานในการป้องกันยุงลายเช่นเครื่องดักยุงอย่างง่ายสเปรย์ไลยุแลยงและปูนแดงปราบลูกน้ำยุงลายนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคผ่านกิจกรรมภายในโรงเรียนทุกคนอาทิกิจกรรมการสำรวจและกาจัดลูกน้ำยุงลายร่วมกันการปลูกสมุนไพรไลยุง การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้านสิ่งแวดล้อมการสุ่มสำรวจค่าดัดชนีลูกน้ำยุงลายภายในอาคารและในโรงเรียนเริ่มทำการสำรวจตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมสำรวจเดือนละหนึ่งครั้งพบว่าค่าดัดชนีลูกน้ำยุงลาย CI เท่ากับ0การสุ่มสำรวจค่าดัดชนียุงลายภายในชุมชนของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ คือแม่นสมุนหมู่ที่14จำนวน44หลังคาเรือนเริ่มทำการสำรวจตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเดือนละหนึ่งครั้งพบว่าค่าดัดชนีลูกน้ำยุงลาย HI เท่ากับ0ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกและโรคติดต่อน้ำโดยยุงลายมีกิจกรรมการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันยุงลายภายในโรงเรียนและมีกิจกรรมการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในชุมชน โดยกำหนดปฏิทินการสำรวจขึ้นมาและมอบหมายให้นักเรียนดำเนินการสำรวจยุงลายทำลายแหล่งเพาะพันุ์ยุงลายภายในโรงเรียนและชุมชนพร้อมจดบันทึกลงแบบสำรวจมีการคัดกรองและสังเกตอาการเจ็บป่วยของนักเรียนและมีแนวทางมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในโรงเรียนโดยจัดทำโครงการโรงเรียนปลอดยุงลายปลอดโรคไข้เลือดออกงานอนามัยโรงเรียนจัดทำแบบคัดกรองและดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่ป่วยทุกคน พบว่าไม่มีนักเรียนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกโรงเรียนมีช่องทางการประชาสัมพันธ์เรื่องโรคไข้เลือดออกในโรงเรียนเช่น Facebook, YouTube และ Line ม,มีกิจกรรมการรณรงค์โรคไข้เลือดออกในโรงเรียนและในชุมชน ผลสำเร็จการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบปลอดยุงลายปลอดโรคไข้เลือดออกโรงเรียนมีการจัดทำสรุปค่าดัชนียุงลายภายในโรงเรียนสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมการจัดเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกและโรคติดต่อน้มโดยยุงลายจัดห้องเรียนอาคารเรียนสะอาดและบริเวณรอบโรงเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการจัดทำข้อตกลงกฎระเบียบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยกำหนดข้อตกลงเบื้องต้นในชั้นเรียนถูกชั้นเรียน มีการสำรวจยุงลายภายในอาคารอย่างสม่ำเสมอนักเรียนมีความรู้สามารถถอดบทเรียนเรื่องยุงลายและการป้องกันไข้เลือดออกสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงฉันนกกกกกก็็สสสุุดดใใใจจเธออโลลมม้ไไปบาหิ่ง so i knock away by every day